สวัสดีนะทุกคน เอ๊ะ เมื่อกี้กดให้เราเหรอ เดี๋ยวค่อยกดคืน เอาล่ะ เราจะพาทุกคนมาฝากธนาคารกันนะ ก่อนอื่นเลยต้องเข้ามาที่เมือง downtown ก่อนนะทุกคน แล้วธนาคารมันจะอยู่ตรงนี้ เห็นไหม ธนาคารอยู่ตรงนี้นะทุกคนเพราะฉะนั้นเราก็จะไปฝากธนาคารกันเลยเราจะบอกว่ามันคุ้ม มันคุ้มกับการฝาก แค่เดินมาฝากนิดเดียวเราก็จะได้ของแล้วทุกคน เสียงอาจจะแปลกๆหน่อยนะ เพราะว่าเพิ่งตื่นนะฮะ ใครไว้อัดคลิปตอนเพิ่งตื่นกัน ไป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 เงี้ยไป ตอนนี้เราก็เข้ามาแล้วนะ ยังไม่เข้า อยู่ในหน้าโหลดอยู่แป๊บนึง รอสักแป๊บหนึ่ง มา โอ้โห ทำไมแมวฉันต้องเน่าตอนนี้ แมวเน่า ไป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  ทางนี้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  มาเราก็จะเจอกับพี่เขา อุ๊ย ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ นั่งดีๆนะฮะ สวัสดีนะฮะ แล้วฝากเงิน ฮะ ที่รักเพื่อนๆดีไหม ยังไง ใช่ไปก่อนทุกคน ซึ่งผมมาฝากมาแล้ว 14 วัน ซึ่งวันนี้เป็นวันสุดท้าย ซึ่งอันเนี้ยเขาให้ฝากทั้งหมด 15 วัน ฝากครบแล้ว เราจะใช้เงินไปทั้งหมด 100 เอ้ย ไม่ใช่ร้อย 1,500 ทุกคน และเราจะได้คืนกลับมา 2,000 ดาว และ 20 อัญมณี 20 อัญมณีมันเยอะนะ <laughs> สำหรับผมนะ สำหรับผม มา ออมกันเลย จัดไป น้องหมู เย่ ครบ 15 วันแล้ว แล้วไงต่อ เทนเดน เย่ ถอน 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 เก็บไปทำไม นี่เราก็จะได้ 2,000 กับอีก 20 นะฮะ อีก 20 เพชร มา ขอบคุณ เริ่มฟังครั้งได้ทุกเมื่อ งั้นฝากเลย วันแรก เอาไปเลย นี่นะทุกคน เรียบร้อยนะฮะ โอเคทุกคน เรียบร้อยนะคะ สำหรับธนาคารในวันนี้ แต่ก็จะมี quest ของ NPC ของธนาคารอีกนะ ถ้าใครอยากรู้ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง สำหรับ quest NPC ของธนาคารนะทุกคน ก็จะมีที่อันนี้ไม่น่าใช่ใช่ปะ ดูเพื่อความมั่นใจ อันนี้เกี่ยวกับการไปฝากตรงนู้นแหละ ไปฝากตรงนู้นแหละ นี่ตรงนี้ เราต้องคุยกับคุณตำรวจว่าจ้าง จริงๆเราไม่ต้องคุยกับเขาก็ได้นะฮะ นี่นะฮะ เราก็จะไป Quiz XO กันนะฮะ ไปทางฝั่งนู้นได้เลยนะฮะทุกคน ไม่ มันจะมีลูกศรนะสำหรับคนที่ไม่เป็นนะฮะ แต่ว่าถ้าใครที่ชินแล้วก็ไม่ต้องคุยกับตำรวจก็ได้ฮะ วิ่งมานี่เลยนะ จะบอกทำไมวะเนี่ยตำรวจเนี่ย มา วิ เฮ้ย ผมเดียวกันเลยอ่ะ วิ นี่ฮะ เราก็อยากเล่น quiz นะฮะ เราก็ตอบใช่ไปเลยนะฮะ ลองดูวิดีโอด้านข้างก็คือวิดีโอที่คนนี้เขาเปิดอยู่นะฮะ ป้าย XO จะนั่งหรือไม่นั่งก็ได้แล้วแต่ แล้วก็จิ้มต่อไปอีกทีนึงฮะ อ่าฮะ มีผมสีดำ มันก็ไม่ดำนะ X แล้วกันอ่ะ ถูกต้องเราก็จะได้เงินนะทุกคน แต่ถ้าอยากได้เงินเยอะๆเนี่ย แนะนำให้ดูคลิปวิดีโอนะ แต่ถ้าบอกได้เลยว่า quest NPC เนี่ยได้เงินเยอะนะ ถ้าดูคลิปวิดีโอนะทุกคน เพราะฉะนั้นเราก็จะดูคลิปวิดีโอนะทุกคน โอเค เดี๋ยวเราจะพาไปดู NPC ตัวต่อไป เราก็มาถึงมนุษย์ต่างดาวมีเขาสองเขาสีเขียวนะฮะ เราก็จะคุยกับเขากันนะทุกคน ฮัลโหล โอ้สามเหลี่ยม <laughs> คุยอะไรล่ะทีนี้อ่ะ ไป ภาษาอะไรไม่รู้ หาเครื่องแปลภาษาไปเขาก็คุยอะไรกับเราวะเนี่ย ฮะที่จะได้เงินต้องใช้แบบเท่านั้นอ่ะฮะ ตกลงไว้ก่อน แล้วไงอ่ะ หาเครื่องแปลภาษา โอ้จะคุยกับเขารู้เรื่องไหมเนี่ย ไหนอ่ะ เครื่องแปลภาษา มาทุกคนช่วงวิ่งหา อยู่ไหนวะ อยู่ไหน เครื่องแปลภาษา หน้าตาเป็นเหรียญๆล่ะ เป็นเหรียญนะทุกคน มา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  แล้วถ้าผมหาไม่เจอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีวิ่งวิ่งใช่ปะใช่ปะเอาติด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 อะไรอะแวบอ้าวไอ้วิ่งนี่ไม่ใช่เหรอ แวบ เอ้าเฮ้เอานี่ไงอ๋อเครื่องแปลภาษาคือโทรศัพท์ปะโถโห translate นี่เองปะโถเอ้ยเราก็นึกว่าเป็นรูปอย่างนั้นอะโถอะโถเลย หาด้วยวิงวิงก็ได้นะทุกคนถ้าแบบเราตาถั่วแนะนำให้หากลางคืนถ้าใครที่แบบชอบหาอะไรแบบเนี้ย โอ้พอจะช่วยฉันได้ดีไหมฮะ ได้ไหมเออ คนเพิ่งตื่นต้องเข้าใจ อ่ะ เงินที่แลกเขาที่แล้ว มันขาดอีกเยอะเลยล่ะ โอ้แกจะให้ฉันฝากเงินให้แกเหรอหรือยังไง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแกต้องมาผ่านเงินฉันเหรอมนุษย์ต่างดาวอ่ะ เรามาละ คนอื่นเขาเยอะอยู่ตรงนี้แล้วกัน มา สวัสดีค่ะ ต้องการความช่วยเหลือหรือเปล่าแค่อือหือเงินนี่มันได้มาจากไหนล่ะคะ ต้องการแลกเงินใช่ไหมแค่รับทราบแค่คอยหืมก็จะมาใช้แลกอีกทีนะฮะ ได้ทุกเมื่อ อ่ะแลกเสร็จแล้วเหรอฮะในนี้ เอางงแป๊บหนึ่งวิ่งมาวิ่งมาทุกคนวิ่งมามนุษย์ต่างดาวนะฮะต่างดาวมาขอบใจนะ ตอนนี้ฉันซื้อมอไซค์ได้แล้วล่ะ งั้นลาก่อนโอ้มนุษย์ต่างดาวขี่มอไซค์บอก แล้วก็เหมือนเดิมค่ะผมจะดูคลิปวิดีโอนะฮะเดี๋ยวพาไปดู NPC ที่ผมลืมนะเมื่อกี้ ข้ามมา เออ เดี๋ยวเราไปดูกัน เอาล่ะเรามากับ NPC ที่ผมลืมไปเมื่อกี้นะคะทุกคนคือผู้หญิงคนนี้นะพนักงานธนาคารสึนะฮะจิ้มเข้าไปฮะอ่าฮะแล้วเขาก็จะยินดีต้อนรับเรานะฮะเราเข้าร่วมเกมธนาคารกลางวันดีไหมล่ะ ถ้าผมอ่านแปลกๆก็ไม่ต้องตกใจนะฮะ ตอบใช่ไปเลยนะฮะอ่าฮะสมุดบัญชีที่ซ่อนอยู่เบิกได้เลยปะให้เราเบิกได้เลยไหม5 อันนะทุกคนวิ่งหาวิ่งหาวิ่งหานี่เอาไปซ่อนทำไม เดี๋ยวขโมยไปเบิกเลยได้ไหมไม่ใช่ต้องเอามาคืน เราต้องเป็นคนดี คนดีของสังคมมา เจอแล้วหนึ่งอัน ต้องเข้าไปใกล้นิดนึงนะทุกคน ไปไปไปงั้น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  นั่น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 สีส้ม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 นี่นี่นี่อีกหนึ่งอันนะทุกคนไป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 เร็วเร็วเร็วต้องแข่งกับเวลา5 นาทีเอ้ย วิอันนี้ให้แค่สามเอง <laughs> ตายแล้วคนตาถั่วจะหาเจอไหมเนี่ยเออนี่ไงนี่ไงนี่ไง3 นาทีเองทุกคนไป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 เร็ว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 กว่านี้เร็วกว่านี้ บูดีบูบีเออนี่ไงโอ้โหคนนี้เขานำเรามาเจอเนี่ยขอบคุณครับไปแล้ว เดี๋ยวนี้ก็ได้แล้วได้ครับ โซนนี้ไม่น่ามีแล้วฮะน่าจะ ตรงฝั่งนู้นเลยอะฝั่งนู้นเลยไปไปไปวิ่งไปวิ่งไปอีก2 นาทีทุกคนเฮ้ยมันก็ไม่ได้แย่นะ มันก็ไม่ได้หาเจอยากขนาดนั้นหรือเปล่า <laughs> หรือเปล่านะเข้ามาแล้วไหนอะไหนอะเออนี่นี่นี่มุมห้องมุมห้องเจอแล้วทุกคนเนี่ย ทีนี้ก็ต้องเอากลับไปคืนเขานะเพื่อเวลาเอากลับไปคืนด้วยนะทุกคน ไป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  ไปเลยยาฮูหวัดดีพ่อพ่อจะมาตาเอทำไม ฝาก เรียบร้อย เราก็ทำทุกอย่างครบแล้วนะทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อ เออติดติดติด เด้อ บ๊ายบายนะทุกคน